สำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ
คือต้องบอกว่า พอดูหนังแล้วแล้วรู้สึก กรี๊ดมากแล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็มีความสุขมากๆทำเป็นไหมเรื่องแรกบอกเลยว่าไม่เป็นอะไรแต่ว่ามีคนช่วยอยู่ข้างหลังมากมายไม่ว่าจะเป็นวิลลี่นะฮะขอบคุณวิลลี่มากแล้วขอบคุณอย่างสูงกับ เอ็ม สามสิบเก้า ด้วยพี่ยอดพี่เอมมี่แล้วก็พี่ออฟที่คอยดูแลเราแล้วก็บริษัทโยชิโมโต้แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่เป็นแขกรับเชิญที่ที่ทำ ไม่รู้ว่าทำหรือเปล่าแต่ว่าเต็มที่มากขอบคุณมากๆครับ
ทำไมดูไปดูมารู้สึกเหมือนโดนแกล้งตัวเองค่ะพี่หอย
มันงูพิษไงฮะมันไว้ใจกันยากฮะจริงๆแล้วพอทำไปแล้วเราก็นึกว่ามันจบแต่วิลลี่มันไม่จบกับผมฮะแต่แต่จริงๆแล้วพอดูแล้วหนังหนังมันก็เป็นหนังหนังเพิ่มขึ้นนะฮะหนังเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ไม่อยากดูซีนสุดท้ายเพราะอายอายจริงๆ
พูดถึงนักแสดงทำไมถึงเลือกเป็นแต่ละคนมาเล่นในครั้งนี้คะ
อะไรนะครับ
นักแสดงอะค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นเซตนี้มาเล่นนะ
เซตนี้เหรอครับพอดีติดต่อไปแล้วมันว่าง <laughs> จะบ้าเหรอ
ผมขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากผลงาน
ว่า
เออฝากถือไม้ด้วยครับผม
อ๋อเอาไม้มันเยอะเหรอ
ฝากถือไม้ด้วยครับ
คือจริงๆที่ที่เลือกมาทั้งหมดนี่จะเป็นคนน้องๆที่เรารักทั้งหมดตั๊กแจ๊ดเคนภูมิภูมิแล้วก็น้องเนโกะจัมครับ
เรียกว่าแกล้งแล้วนี่ไม่โดนเคืองหรือว่าโกรธกลับใช่ไหมคะ
ก็เท่าที่ไม่รู้ฮะต่อหน้าเขาก็ไม่โกรธนะแต่ไม่รู้ว่าลับหลังโกรธเปล่าอ่ะ
ครับ
โกรธบ้างแล้วพี่
ผมได้ระบายออกไปในหนังแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
ไม่ค่าหนังใช่ไหม
ครับไปติดตามดูในหนังครับ
ถามว่า เห็นพี่หอยโดนแกล้งแล้วสะใจไหมคะสมหน้าไหมคะ
สะใจมากจริงๆผมอยากแกล้งพี่หอยกลับหลายครั้งแล้วถ้ามีโอกาสเนี่ย
อืมอืม
ขอทีเถอะ
อืม
เห็นครับกับฉากนั้นฉากเซอร์ไพรส์เลยในในหนังเป็นไงบ้าง
ดีครับผมผมชอบครับฉากไหนครับ
ฉากที่
กระโดดใช่ไหมครับ
สแกน
สแกตเหรอ <laughs> คือฉากสแกตเนี่ยทางญี่ปุ่นเขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นชอบคนตลก ก็คือผมเตรียมตัวเนี่ย
อืม
ผมต้องเกิดแน่ๆ
ครับกะเกิด
<laughs> ผมเลยทำเต็มที่เลย
กะเข้าอินเตอร์เลยนะครับ
ครับ
พี่คะเห็นตอนท้ายจะมีแกล้งพี่หอยคืนด้วยเตรียมทำใจไว้หรือยังคะ
ทำไมนะครับ
หรือว่าพี่วิลลี่เป็นต้นคิดในการแก้
ผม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 เปล่านะครับ ให้คุยกับทนายนะครับถ้าเกิดจะเอาเรื่องนั้นนะฮะผมไม่ทราบเรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็
พี่หอยโกรธไหมคะ
อะไร
ไอ้งูพิษ
โกรธไหมคะ
รู้กันทั้งบริษัท ไม่ให้เรารู้เอ่อจริงๆแล้วพอ
โกรธเขาได้เหรอโกรธไม่ได้
มัน กดไม่ได้ครับ
ทำเขาไว้แล้วอ่ะมันเวลาโดนก็ต้องเข้าใจ
ทำทำกับพวกตั๊กพวกแจ๊ดเอาไว้แล้วทำกับพวกในกดจำไว้แล้วก็โกรธไม่ได้ครับถ้าโกรธหมายถึงว่าเราไม่แฟร์เราไปแกล้งเขาเขายังโกรธไหมแจ๊ดโกรธไหม
ก็บอกครับผมใช่
อ่า เนโกะจำเนโกะจำโกรธไหมครับ โกรธนิดนึงเดี๋ยวได้เห็นในภาพอะเพราะน้องๆยังไม่ได้เห็นกันเลยฮะผมก็ไม่กล้าดูซีนแรกไอ้ซีนสุดท้ายเหมือนกันอยากดูในในในโรงหนังเหมือนกันครับ
พี่หอยนี้ร้องไห้เลยเหรอคะพี่มันขนาด
คือที่เล่นไปเนี่ยบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นเรื่องจริงล้วนๆเรื่องจริงที่เป็นเรื่องของตัวเองคนคนที่ดูไปจะรู้ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไง <laughs> แล้วก็ทำอะไรไปบ้างในกิจกรรมของตัวเองครับ
ตอนนี้เข้าใจถึงคนที่โดนแกล้งแล้วใช่ไหมคะพี่หอย
ไม่เข็ดหรอกครับก็เข้าใจฮะเข้าใจตกใจฮะตกใจคือเรื่องนี้ทั้งตลกทั้ง เคล้าน้ำตาทั้งทุกอย่างฮะตลกจริงๆแต่มันไม่ได้เศร้ามากขนาดที่ว่าต้องร้องไห้ฮะแต่ต้องแล้วแต่คนครับ
ฝากติดตามนิดนึงค่ะ
ให้ฝาก
อ่าฝากนะครับก็คงจะอยากให้มาดูนะฮะเป็นผลงานเรื่องแรกของของพวกเรานะฮะผมใช้คำว่าทีมสาระแนแล้วกันที่ทำร่วมกันมาแล้วก็ขอบคุณ เอ็ม สามสิบเก้า ขอบคุณโยชิโมโต้ด้วยอยากจะให้เข้ามาดูเพราะมันเป็นหนัง candid เจ้าเดียวนะครับที่ทำในประเทศไทยนะครับที่ คิดว่าน่าจะสนุกที่สุดครับฝากไว้ด้วยดูได้ทั้งครอบครัวถ้ามามาทั้งครอบครัวก็ขอให้ผู้ใหญ่อยู่ในการคุ้มครองของเด็กด้วยในการดูครับขอบคุณครับ